สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกครั้งนะคะ กับ ATube ช่องดูดวง แล้วย้อนดูตัว ทำแล้วดีไม่มีตกอับ สิบ วิธีใช้หนี้พ่อแม่ คลิปนี้นะคะเป็นว่ากันด้วยเรื่องของ สิบ วิธีที่ใช้หนี้พ่อแม่แล้วทำไปจะเจริญรุ่งเรืองค่ะ หากใครชอบคอนเทนต์เนื้อหาในคลิปวิดีโอนี้สามารถร่วมกดปุ่มขอบคุณที่ใต้คลิปวิดีโอนี้ได้ เพื่อเป็นการให้กำลังใจช่องนะคะ สำหรับ สิบ วิธีที่ใช้หนี้พ่อแม่เนื่องจากพ่อแม่นั้นมีบุญคุณกับเราเป็นอย่างมาก เพราะฉะนั้นนอกจากกรรมเรื่องครอบครัวลูกและความรักแล้วหนี้กรรมที่ได้ทำกับผู้มีพระคุณ ผู้ให้กำเนิด พ่อแม่ของเราถือได้ว่าเป็นกรรมที่หนักหนามากเลยนะคะ เพราะว่าพ่อกับแม่เปรียบได้เหมือนพระอรหันต์ของลูกทุกคนค่ะ ในบางครั้งเราก็อาจจะไม่รู้ตัวว่าได้ทำในสิ่งที่ไม่สมควร จนเกิดเป็นหนี้กรรมกับพ่อแม่ขึ้นมา หลวงพ่อจรัญท่านได้ให้สิบวิธีใช้หนี้พ่อแม่เอาไว้ดังต่อไปนี้เลยนะคะ วิธีแรกค่ะ ให้มันทำความดีให้กับตัวเอง นั่นเพราะว่าพ่อแม่เป็นผู้ให้เลือดเนื้อและหัวใจ พ่อแม่จึงอยู่ในตัวเรานี่แหละ การสร้างความดีก็ถือเป็นการใช้หนี้พ่อแม่และกับตัวเองนะคะ วิธีที่สอง ท่านไหนที่พ่อแม่เสียไปแล้ว ให้หมั่นทำบุญอุทิศบุญกุศลให้ท่าน หรือถ้าหากสามารถเจริญกรรมฐานได้ วิธีนี้ถือว่าเป็นบุญใหญ่ จะได้บุญสูงสุดทั้งตัวเราและผู้รับ วิธีที่สาม หากพ่อแม่ยังมีชีวิตอยู่ ให้นำธูปเทียนแพไปกราบเท้าขออโหสิกรรม และขอพรจากท่าน อย่าลืมล้างเท้าให้กับท่านด้วย วิธีที่สี่ ถ้าสามารถทำได้ ให้งดคิดเรื่องที่ไม่ดีกับพ่อแม่ แค่ความคิดก็สามารถจะทำให้เราทำมาหากินไม่ขึ้น มีแต่ตกอับ หากเมื่อรู้ตัวแล้วให้ถอนคำพูด และไปขอขมากับพ่อแม่ พร้อมด้วยสร้างบุญด้วยการเจริญกรรมฐาน รับรองได้ว่าชีวิตดีขึ้นแน่นอนค่ะ วิธีที่ห้า ลูกบางคนลืมพ่อแม่ เมื่อเกิดความไม่พอใจก็จะเถียงพ่อแม่ นั่นเป็นสิ่งที่แย่และไม่ดี จะทำให้ไม่มีความก้าวหน้า ทำอะไรก็มีแต่ถดถอย วิธีที่หก หากทำผิดกับพ่อแม่แล้ว ไม่ว่าจะเป็นเรื่องไหน การขออโหสิกรรม เป็นวิธีอย่างหนึ่งที่ควรทำ โดยการนำเอาน้ำโรยดอกมะลิมาหนึ่งขัน ตามแต่สะดวก แล้วกล่าวด้วยว่า กายกัมมัง วจีกัมมัง มโนกัมมัง โยโทโส อันว่าโทษทันใด ความผิดใดที่ข้าพเจ้าพลั้งเผลอสติไป ด้วยกายก็ดี ด้วยวาจาก็ดี ด้วยใจก็ดี ทั้งต่อหน้าและลับหลัง ขอให้คุณพ่อคุณแม่ คุณปู่คุณย่า คุณตาคุณยาย คุณพี่คุณน้องอโหสิกรรมให้ด้วย จากนั้นนำน้ำไปรดมือรดเท้าพ่อแม่ วิธีที่เจ็ด หากเมื่อได้แยกครอบครัวออกไปอยู่เอง ขออย่าได้ลืมพ่อแม่ ควรหาเวลาหมั่นไปเยี่ยมเยียนท่าน นำของที่มีประโยชน์ไปให้พ่อแม่กิน วิธีที่แปด ชื่อเป็นเพียงนามสมมุติแทนตัวเราก็จริง แต่ชื่อที่พ่อแม่ตั้งให้นั้น ถือว่าเป็นมงคล ไม่จำเป็นต้องเปลี่ยนใหม่ ไปหาความมงคลไปยิ่งกว่านี้ไม่มีอีกแล้ว วิธีที่เก้า ของดีที่พ่อแม่ปู่ย่าตายายให้มา ถือเป็นของมงคล ไม่ว่าพ่อแม่จะให้อะไรมา ให้รับเอาไว้ อย่าได้ปฏิเสธ หรือนำเอาไปทำลายทิ้ง และวิธีสุดท้ายคือวิธีที่สิบ หากต้องการความเจริญก้าวหน้า ให้หมั่นสร้างกุศล เจริญกรรมฐาน ไม่หลงมัวเมาไปในที่ต่ำ อานิสงส์ผลบุญนี้ และสิ่งศักดิ์สิทธิ์จะช่วยคุ้มครอง ให้ชีวิตมีความเจริญก้าวหน้า เงินทองไหลมา ปลอดภัยแคล้วคลาดจากอุปสรรคทั้งปวงนะคะ เอาละค่ะ และนี่ก็คือ สิบ วิธีใช้หนี้พ่อแม่ ทำแล้วดี ไม่มีตกอับนะคะ สำหรับคลิปหน้าค่ะ จะเป็นคลิปเรื่องราวดีๆอะไรนั้น มาคอยติดตามรับชมกันได้เลยนะคะ ขอบคุณที่รับชมค่ะ